เข้าสู่เนื้อหาเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของคลาสนี้นะครับ เกริ่นกันสักเล็กน้อยเนาะมันเป็นคลาสที่แอดตั้งใจ เอาความรู้ในเรื่องของกลยุทธ์ DCA แบบเจาะลึกนะครับ หรือว่า DCA Insight เนี่ยมาสอนฟรีนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของพื้นฐานการลงทุนแบบ passive นะครับ หรือว่าจะใช้สำหรับการเก็บออมทองคำบิตคอยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือก็เขาเรียกว่ามันจะเป็นการลงลึกในเรื่องของการใช้กลยุทธ์ถัวเฉลี่ยต้นทุน DCA แบบปกติทั่วๆไปนะครับ อาจจะมีการสอดแทรกแนวคิด วิธีการ Optimize เพื่อที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันมีความผันผวนที่ลดลง มีผลตอบแทนที่มากขึ้น มี cost basis ที่ดีขึ้น หรือว่ามีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ อะไรที่มันสามารถลดค่าธรรมเนียมเราได้เนี่ย ก็จะเอามาแชร์ในส่วนของคลาสนี้นะครับ คลาสนี้ก็จะเป็นคลาสที่ 2 ของแอดนะครับ ในหัวข้อนี้นะฮะ ก็ไปเขียน indicator มานะครับ พอไปเขียน indicator มาก็รู้สึกว่ามันง่ายขึ้น ก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูในคลิปก่อนหน้าก็สามารถไปไล่ดูได้ในช่องแดง หรือว่าไล่ดูได้ในย้อนหลังของทาง Facebook นะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะฮะ โอเคครับ ทีนี้ต่อเนื้อหากันสักเล็กน้อยนะครับ ใครที่อยากจะทำการ Backtest ตัว ETF กลยุทธ์ DCA ใน S&P 500 Index นะครับ หรือว่าตัวดัชนี S&P เนี่ยนะครับ วิธีการก็อย่างที่บอกนะครับ คุณก็สามารถ เข้ามาในตัว Trading View นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย คุณก็มา search ชื่อ Indicator นะครับ กดปุ่ม slash พอกดไปนะครับ ให้พิมพ์ชื่อ add เลยครับ วงศกรนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมี indicator ตัวหนึ่งนะครับ เขียนว่า Basic DCA Strategy by วงศกรเห็นไหมครับ คุณก็กดคลิกเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วมันจะเด้งออกมานะครับ เป็นตาราง 2 ช่อง โอเคไหมนะครับ ทีนี้หลักการทำงานของ indicator ตัวนี้คืออะไรนะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ เขาก็จะทำการ ซื้อทุกราคาเปิดแท่ง โอเคไหมครับ ซื้อทุกราคาเปิดแท่ง สมมุติว่า คุณเปิดกราฟใน time frame monthly เขาก็จะซื้อทุกแท่งของ time frame monthly เลย โอเคไหมครับ ซื้อทุกแท่งของ time frame monthly ถ้าเปิด time frame week เขาก็จะซื้อทุกแท่งของ time frame week โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ปรับตัวเลขนี้นิดนึงนะครับหลายๆคนก็อาจจะงง เดี๋ยวให้มันขึ้นเป็นตัวเลขออกมาก่อน นี่เห็นไหมครับ ไอ้สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า มันเข้าซื้อแล้ว นะครับ มันเข้าซื้อแล้ว แล้วมันทำการทดสอบให้เราอยู่ นะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราไปนั่งจิ้มเองเขียนเองเนี่ย มันเหนื่อยใช่ไหมครับ มันเหนื่อย มันทำไม่ได้หรอก ใช้เวลาเป็นวันๆ เป็นเดือนๆเลย กว่าจะมานั่งกรอก Excel ทีละแท่งทีละแท่งนะครับ มันทำไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องเขียนโปรแกรมนะครับ ให้ระบบเนี่ยมันทำการดึงค่า ราคาเปิดย้อนหลังของข้อมูลแท่งเทียนนะครับ ราคาเปิดย้อนหลังของข้อมูลแท่งเทียนเนี่ย เอามานะครับ ดึงเอามา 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 แล้วก็มาคำนวณเป็นกลยุทธ์ DCA คือซื้อทุกแท่งเลย ถ้าเปิด time frame monthly มันก็จะซื้อแบบทุกเดือน ถ้าซื้อแบบ weekly นะถ้ากด weekly เนี่ยมันก็จะซื้อแบบ weekly กด daily ก็จะซื้อแบบ daily นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ time frame อะไรนะครับ ถ้าพื้นฐานก็กด monthly ไปนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยตัว DCA เนี่ยคนทั่วไปก็มักจะ DCA เดือนละครั้งเนาะทีนี้สมมุติเอาง่ายๆนะครับ ผมอยากจะทำอะไร ผมอยากทำ Backtest DCA นะครับ ใน S&P 500 Index ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูว่าตัว ETF อะไรล่ะ ที่มันลงทุนในดัชนีตัวนี้นะครับ ผลก็คือว่า ETF ที่ลงทุนในดัชนี S&P 500 และมีค่าการเคลื่อนไหวใกล้เคียงกับดัชนีเลย ก็คือตัว VOO นะครับ หรือว่า Vanguard S&P 500 ETF โอเคไหมครับ ก็คือเหมือนกับเราทำการ Backtest ตัว ETF VOO แล้วก็พิจารณาว่าถ้าเกิดเรา DCA ซื้อสินทรัพย์ตัวเนี้ยนะครับ ทุกๆเดือนหรือว่าทุกๆสัปดาห์หรือว่าทุกๆวันเนี่ยผลตอบแทนที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะขึ้นออกมาที่ตารางตรงนี้โอเคไหมครับ ทีนี้สมมุติว่า ผมอยากทดสอบ ตั้งแต่วันที่ 1 ปี 2018 จนถึงวันที่ 1 ปี 2025 เป็นเวลา 7 ปี สมมุตินะครับ ผมก็ไปกดคลิกที่ฟันเฟือง โอเคไหมครับ กดคลิกฟันเฟืองแล้วคุณก็มากรอกตรงนี้ โอเคไหม 2018 0101 แล้วก็ด้านล่าง 2025 0101 โอเคไหมครับ มันก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้ ไอ้เส้นเนี้ยมันจะมีการ scope ข้อมูลนะครับ ผ่านเส้น 2 เส้นนี่เห็นไหมครับ เส้นแนวตั้งด้านซ้าย เส้นแนวตั้งด้านขวา มัน scope ข้อมูลว่าโอเค ถ้าเกิดทำการ backtest เนาะซื้อ ETF VOO ทุกแท่งเลย หรือว่าซื้อทุกเดือนนะครับ ซื้อทุกเดือน ซื้อไปเรื่อยๆเนี่ย ซื้อทุกเดือน ทุกเดือน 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 เราจะใช้นะครับ ทุนเท่าไหร่ แล้วก็ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ได้ cost basis เท่าไหร่ ได้ CAGR เท่าไหร่ มันจะคำนวณออกมาผ่านตารางนะฮะ เราก็สามารถมาเลือกช่วงเวลาที่ใช้สำหรับการ Backtest ได้ผ่านไอช่องตรงนี้ เห็นไหมครับ Open all position แล้วก็ close all position ตรงนี้ โอเคไหม Commission คุณใช้โบรกเกอร์อะไร ใช้ Exchange อะไร ใช้แพลตฟอร์มอะไร คุณมากรอกให้มันสอดคล้องกับตัวค่าธรรมเนียมนั้นๆนะครับ มากรอกได้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะ DCA นะครับ ต้องการ DCA เดือนหนึ่งเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ สมมุติว่าใช้เงิน 100 100เนี่ยคือหน่วยของดอลลาร์นะครับ ถ้าคุณใช้เงิน 100เนี่ยมันจะเท่ากับประมาณ 3,300 บาทโดยประมาณนะครับ คุณก็กดไป แต่สังเกตนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้เงินเนี่ยน้อยเกินกว่ามูลค่าของกองทุนนะครับ หมายความว่าไง ดูง่ายๆ ในกราฟเนี่ยคุณเห็นไหม มูลค่ากองทุนเนี่ย630 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วคุณใช้เงินทุนเนี่ย100 US ในการซื้อของ 630 มันซื้อไม่ได้ มันไม่พอ มันไม่พอขั้นต่ำอ่ะ มันก็เลยไม่ขึ้นไอ้แท่งสีฟ้า ฉะนั้นให้คุณปรับตรงนี้เป็นเลขที่มีมูลค่าสูงกว่าราคาของกองทุนนะครับ ใส่ 1,000 ไปเลยก็ได้ โอเคไหม ยกเว้นว่าคุณมาใช้กับตลาด Bitcoin ตลาดคริปโตเคอเรนซีเพราะว่ามันซื้อเป็นเลขทศนิยมได้ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าซื้อกองทุนพวก VOO VT QQQ QQQM นะครับ VCR VGT อะไรพวกนี้นะฮะ ให้กรอกตัวเลข investment amount ให้มีมูลค่าสูงกว่าราคาของกองทุนณปัจจุบัน โอเคไหมอันนี้ไม่งงเนาะนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยแอดแล้วใครเนี่ยมันจะไปบ้าจี้ซื้อกองทุนเดือนหนึ่งเนี่ยมูลค่า 33,000 บาท มันก็อาจจะไม่มีหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะมาดูในส่วนของค่าที่เราได้ผ่านตารางตรงนี้นะครับ ดูในรูปของหน่วยเปอร์เซ็นต์แทน คุณก็ไม่ต้องไปดูไอ้ส่วนที่มันเป็น total investment ไง นึกภาพออกใช่ไหมครับ สมมุติว่าคุณลงทุนเนี่ยอ่ะดูง่ายๆในตารางเนี้ยนะครับ Backtest ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2018 ถึงวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2025 มัน 7 ปี 7 ปีมันคือ 84 เดือน ถูกไหมครับ เดือนหนึ่งเนี่ยคุณใช้เงิน 1,000 US มันก็จะใช้ทุนไปทั้งสิ้น 84,000 ถูกไหมครับ ถ้าคุณมาดูตรงนี้คุณก็จะท้อไง คุณจะบอกโอ้ยใครบ้าจี้จะไปออมเงินลงทุนเดือนนึงเดือนละ 30,000ทำไม่ได้หรอก ถูกไหมมันก็ทำไม่ได้ แต่คุณก็ไม่ต้องไปดูตรงนี้สิ คุณก็มาดูไอ้ส่วนที่มันเป็นหน่วยที่มันได้ในรูปของเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ คุณก็จะเห็นว่าผลตอบแทนในรูปเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะคำนวณออกมาว่า เฮ้ย ถ้าคุณลงทุนเนี่ยแบบมีวินัยเนาะ DCA แบบมีวินัยเลย ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2018 จนถึงวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2025 ระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ย 84 เดือนหรือว่า 7 ปีนะครับ ผลตอบแทนที่คุณจะได้จากการ DCA จะอยู่ที่ 83% โดยประมาณ คิดแบบผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นรายปี หรือว่า CAGR อยู่ที่ 8.19% ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว เห็นไหมครับ และไอตัวเลขนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกันกับ investment amount คุณจะปรับน้อยปรับมากเนี่ย ไอตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ได้เท่าเดิม แต่ที่มันต่างคือมันจะไปต่างกับไอ้ข้างบนตรงนี้ เห็นไหมครับ สมมุติว่าคุณต้องการที่จะลงทุนเดือนหนึ่งเนี่ย 100 US หรือประมาณ 3,300 บาทนะครับ 84 เดือนหรือว่า 7 ปีผ่านไป พอร์ตของคุณเนี่ย คุณใช้ต้นทุนไปทั้งสิ้น 8,400 เห็นไหมมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ คือมันขึ้นที่ตารางเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่มีแท่งสีฟ้า พูดง่ายๆ ไอ้แท่งสีฟ้ามันจะไม่ขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่ามูลค่าในการ DCA เนี่ยมันถูกกว่าราคาตลาดณปัจจุบัน ถ้าแบบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ ราคาตลาด 630 คุณ DCA 100 เนี่ยมันซื้อไม่ได้ มันเลยไม่ขึ้นไง แต่มันจะไปกรอกที่ตารางตรงนี้แทน เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติคุณ DCA นะครับ ใน ETF VOO ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 2018 ไปจนถึงวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2025 นะครับ ด้วยเงินทุน 100 US ทุกเดือน สิ่งที่คุณได้ก็คือต้นทุนของคุณอยู่ที่ 8,400 และคุณสามารถเก็บนะครับ เก็บก็คือหน่วยลงทุนเนี่ยได้มาประมาณ 25 หน่วย มี cost basis หรือว่าต้นทุนเฉลี่ยของการ DCA อยู่ที่ประมาณ 335 มีคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ประมาณ 8.4 US ในกรณีที่ค่า fee เท่ากับ 0.1% ต่อ position size Total P&L ก็คือผลกำไรสุทธิอยู่ที่ 6,948 วัดในหน่วยเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 82% โดยประมาณ มีอัตราการถดถอยทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ 14% มีการซื้อไปทั้งสิ้น 84 ครั้ง อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นรายปีอยู่ที่ 8.19% นะครับ แต่ถ้าคุณใช้แบบ lump sum หรือว่า buy and hold นะฮะ ซื้อตรงไหน หมายถึงว่าซื้อตรงนี้ครับ นี่ ซื้อแท่งนี้เลยนะครับ สมมุติว่าซื้อตามเส้นนี้นะครับ ซื้อเส้นนี้แล้วไปวัดผลเส้นนี้ คุณจะได้ผลตอบแทนจากการซื้อหวดแบบก้อนเดียวเนี่ย 136% คิดเป็น CAGR อยู่ที่ประมาณ 11.88% โอเคไหมครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะว่าวิธีการเนี่ยมันทำงานยังไง นะครับ เราก็จะสามารถทำการเปรียบเทียบได้ว่า เฮ้ย การใช้กลยุทธ์ DCA เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยมันจะไม่ได้มากกว่าผลตอบแทนของตลาด ฟังดีๆนะครับ ผลตอบแทนของ DCA เนี่ย จะไม่ได้มากกว่า ผลตอบแทนจริง ของตลาด เพราะว่า DCA เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่มีค่าเบต้า นะครับ เบต้าคืออะไรฮะ เบต้าก็คือค่าที่บ่งบอกว่าสินทรัพย์นั้นเนี่ยมีการแกว่งหรือว่าการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับดัชนี DCA เนี่ยมันจะมีเบต้าเท่ากับ1นะครับ เพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ได้ใช้ การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากกำไรส่วนเกินของตลาด โอเคไหมพอมันไม่ได้ใช้กำไรส่วนเกินของตลาดเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันจะไม่สูงไปกว่า ตัวผลตอบแทนที่ตลาดจะสามารถจ่ายให้ได้จริง อันนี้พูดง่ายๆนะครับ คือคุณไม่ต้องไปแข่งกับชาวบ้านเขาอะ ไม่ต้องไปนั่งเทรด ไม่ต้องไปนั่ง คำนวณจุดเข้าจุดออกจุด stop loss เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเล่นรอบทำกำไรได้ทีๆ อันนี้ไม่ใช่ มันคนละแนวคิด DCA มันคือการซื้ออย่างเดียว ซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ ทยอยเก็บเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการขายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรานะครับ ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คุณมีเป้าหมายยังไงที่อยากจะ เก็บออมสินทรัพย์นี้ หรือว่าลงทุนในสินทรัพย์นี้นะครับ มันก็อาจจะใช้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป้าหมายทางการเงินก็ได้แบบสั้นๆ เช่น เป้าหมายของคุณคือเก็บออมนะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานอีก 20 ปีข้างหน้า เป้าหมายคุณอาจจะใช้เพื่อรักษาเงินต้น แล้วได้ผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆ ปีหนึ่ง 2% 3% นะครับ เพราะว่าคุณมี plan ที่จะเก็บเงินเรียนต่อป.โทป.เอกนะครับ หรือว่าคุณมองว่ามันอาจจะเป็นเป้าหมายในระยะสั้น อย่างเช่นอยากจะมีรถสักคันนึง อยากจะมีเงินก้อนสักคันนึงไว้ดาวน์รถนะครับ 200,000 300,000 บาท เป็นรถในฝันคุณก็ได้นะครับ แต่ว่าเป้าหมายยิ่งสั้นเนี่ย มันก็ต้องใช้กลยุทธ์ที่เน้นในเรื่องของการรักษาเงินต้น ถูกไหม อันนี้คือแบบเบสิกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป้าหมายมันระยะไกลๆเนี่ย 20 ปี 30 ปีเนี่ย สมมุติคุณอายุ 30 คุณต้องการเกษียณอายุ 60 ถ้าเป้าหมายเป็นแบบนี้หมายความว่าไง หมายความว่าคุณก็ใช้กลยุทธ์ที่เน้นในเรื่องของการเทรดแบบเชิงรุกได้มากขึ้น อาจจะเป็นการลงทุนเชิงรุกในกองทุนที่เขาลงทุนในตราสารทุนนะครับ หรือว่าลงทุนในหุ้นสามัญนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน S&P 500 นี่ก็ถือว่าลงทุนในหุ้นนะครับ ไม่ได้เป็นกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ไม่ใช่ โอเคไหม ก็จะเริ่มเห็นภาพเนาะ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าคุณอยากจะ Backtest นะครับ เอาแบบว่าตั้งแต่เปิดกองเนาะ ตั้งแต่เปิดกองเนี่ยหมายความว่าไง คุณก็มาเลื่อนเส้นในตรงเนี้ยนะครับ ไปทางซ้ายสุดนะ เส้นซ้ายไปซ้ายสุด เส้นขวาไปขวาสุดครับ แล้วก็คุณมาดูฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟันเฟืองบอกเราว่า คุณลงทุน DCA นะครับ รายเดือนนะ ดูภาพเห็นไหม อันนี้ time frame 1 month รายเดือนเดือนละ 100 US Commission 0.1% วัดผลตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 ปี 2010 ไปจนถึงวันที่ 1 เดือน 10 ปี 2025 นะครับ ระยะเวลาเนี่ยก็อยู่ทั้งสิ้นประมาณ 181 เดือน โอเคไหมครับ 15 ปีอะโดยประมาณนะครับ โอเคไหม ทีนี้แอดก็มากรอกตรงนี้เนาะ 0109 2010 นะครับ นี่ สมมุติว่าคุณอยากจะทำการ backtest ด้วยตัวเองเนี่ย คุณก็มาทำอะไรง่ายๆแบบนี้แหละครับ 0109 2010 0110 2025 นี่ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วแอดก็ทำการแคปหน้าจอ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย นี่แคปหน้าจอปึ๊บพอแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บ คุณก็โยนภาพนี้ไปให้ AI มาสรุปนะครับ อย่างเช่นลองไปดูนะ คุณเข้าไปใน ChatGPT ก็ได้ แล้วก็มาสร้างโปรเจกต์ตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัวโปรนะ ตัวเสียเงินเนี่ยมันจะทำได้นะครับกรอกเป็น investing นะครับ แล้วก็ใส่ว่าเป็น DCA Insight ก็ได้นะครับเนี่ยรอมัน create งานนิดนึงนะครับ แล้วคุณก็กด add photo มันจะอยู่ในส่วนของที่คุณแคปหน้าจอไว้เมื่อกี้ เห็นไหมครับเนี่ยคุณก็แคปหน้าจอไป แล้วก็บอกเขานิดนึงนะครับว่าคุณกำลังทำอะไร นี่ บอกเขานิดนึง ในรูป คือผลของการทำ Backtest DCA ใน S&P 500 Index ETF VOO นะครับ ทดสอบตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 ปี 2010 ไปจนถึงวันที่ 1 เดือน 10 ปี 2025 ด้วยเงินทุน 100 US ทุกเดือนนะครับ อาจจะเขียนตรงนี้ก็ได้ว่าซื้อ DCA ด้วยเงินทุน 100 US เป็นประจำ ทุกๆเดือน เมื่อราคาเปิดแท่งมัน โดยไม่สนราคา จงอภิปรายผล ง่ายๆเลย ทำไปแล้วคุณก็รอ มันทำการวิเคราะห์ประเมินผลนะครับ นี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าภาพที่คุณแนบมานั้นแสดงผลการ Backtest กลยุทธ์ DCA นะครับใน ETF VOO หรือว่า Vanguard S&P 500 Index Fund นะครับตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 2010 ไปจนถึงวันที่ 1 เดือน 10 ปี 2025 โดยลงทุน 100 ดอลลาร์ต่อเดือน ที่ราคาเปิดแท่ง monthly โดยไม่สนใจระดับราคาณขณะนั้น ซึ่งผลการทดสอบมีสาระสำคัญที่ควรอภิปรายดังนี้เห็นไหมเขาก็สรุปมาให้เราเลย เห็นไหมครับสรุปมาให้เรียบร้อย แล้วคุณก็สามารถไปทำเป็น journal ส่วนตัวได้เช่นคุณก็อาจจะแคปตรงนี้ทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับคุณแคปทั้งหมดเลยแล้วคุณก็เอาไปโพสต์ ในเฟซส่วนตัวคุณก็ได้หล่อเลยถ้าโพสต์ในเฟซส่วนตัวโอ้โหพี่โคตรเทพเลย backtest โชว์ด้วยเห็นไหมเนี่ยก็ทำแบบนี้ นี่ ใช่ไหมครับแล้วก็โพสต์ไปเลยก็ได้เนี่ยอย่างที่แอดทำทุกๆวันนี่แหละเขาเรียกว่าการทำ journal นะครับหรือว่าการทำบันทึกการเทรดหรือว่าเหมือนกับเลคเชอร์การบ้านของตัวเองอะนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอมันได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม มุมมองเชิงกลยุทธ์เนี่ยเป็นยังไงการวิเคราะห์เชิงโครงสร้างเป็นยังไง นะครับการตีความผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงนะมันจะอภิปรายให้หมดเลย นะครับทีนี้ลองมาดูนะครับ เขาบอกว่า ไอการตีความผลลัพธ์นะฮะ DCA เนี่ยได้ 7.1% แต่ซื้อแล้วถือ 12.5% เขาบอกว่าเนื่องจาก DCA เนี่ยซื้อเฉลี่ยในทุกสภาวะราคาไม่ว่าจะเป็นถูกจะเป็นแพงจะขึ้นจะลงจะพักตัวผันผวนมากผันผวนน้อยมันซื้อหมด ฉะนั้นเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยมันเลยสูงกว่าการซื้อทีเดียวในช่วงต้นที่ราคาต่ำกว่านะครับคิดภาพไม่ง่าย สมมุติว่าคุณซื้อตรงนี้ all in ปึ้ง แล้วคุณก็ปล่อยให้มันดันเทรนไปกำไรมันก็มากกว่าอยู่แล้ว ใช่ไหมอันนี้เราพูดในแค่ข้อเท็จจริงใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงเราไม่รู้หรอกว่าตลาดมันจะขึ้นจริงหรือเปล่า ใช่ไหมเราไม่รู้มันจะขึ้นจริงหรือเปล่า เราก็เลยต้อง DCA ไง เพราะว่าลดความเสี่ยงของเราด้วยนะครับ หรือบางทีไม่ใช่ทุกคนจะมีเงิน3ล้านบาท4ล้านบาทอยู่ๆจะมา all in ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นคนที่รวยอ่ะถึงจะทำแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าคนรวยจริงๆถ้าจะมานั่ง all in ETF ตัวละ4ล้าน5ล้านเนี่ยแสดงว่าพอร์ตเขาก็ต้อง100ล้านนะ ถูกไหมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็เสี่ยงเกินไปอีกนะครับฉะนั้นก็เลือกใน way ที่มันเหมาะกับเราก็คือ DCA นะครับ DCA เนี่ยมันคือการรักษาวินัยนะครับมันทำให้เราถือครองสินทรัพย์ได้อย่างใจเย็นนะครับโดยที่ไม่กัดกินสภาพคล่องรายเดือนของเราเนี่ยมากจนเกินไป บางคนเงินเดือน 30,000 กูจะไปออมไปลงทุนเดือนละ 20,000 ไหมมันก็ไม่ make sense ใช่ไหมครับมันก็ต้องคิดเป็นสัดส่วน 10% 20% อันนี้เป็นตัวเลขที่เหมาะสมเงินเดือน 50,000 อาจจะออมได้เยอะหน่อยอาจจะสัก 20% 10,000 บาทเนี่ยอาจจะไม่กระทบสภาพคล่องนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเงินเดือน 100,000 แต่เป็นคนที่ใช้จ่ายระมัดระวัง อาจจะใช้จ่ายเดือนหนึ่ง40,000นะกินหรูอยู่สบายตามต่างจังหวัดอีก 60,000 เนี่ยก็มาวางแผนในเรื่องของการเก็บออมแล้วก็การลงทุนใช่ไหมครับมันก็สามารถคิดต่อในเรื่องนี้ได้ เนี่ยเรามาดูนะครับ DCA ลดความเสี่ยงของการ อะไรเนี่ยจังหวะผิดนะครับลดความเสี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านจังหวะของราคาใช้คำนี้แล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องของ timing risk เพราะว่าเวลาคุณ all in เนี่ยนะครับด้วยกลยุทธ์แบบซื้อแล้วถือก้อนเดียวคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังรอ all in เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงปลายรอบหรือเปล่าสมมุติคุณซื้อช่วงปลายรอบซื้อตรงนี้ ไอ้ช่วงที่มันมีการถดถอยลงมาเนี่ยคุณก็เจ็บตัวใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ VOO เนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพให้นึกถึงกองทุนที่ มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแล้วกันนะครับลองมาดูนะ พอดีว่าแอดทำการ Backtest อยู่พอดี นะครับ ลองมาดูในส่วนของ NAV performance ก็ได้ นะครับมันก็จะมีบางกองเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยมันแย่มากเลยก็มีนะ นี่แป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหมครับบางกองเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยเห็นไหมลบ50ไปเลยก็มี บางกองลบ60 70ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณ all in เนี่ย แล้วเผอิญไอ้จุดที่ all in เนี่ยมันเป็นยอดดอยเนี่ยคุณก็ดอยหนักไง นะครับหรือคิดภาพไม่ออกสมมุติว่าอาจจะเป็น ลูน่าก็ได้คิดภาพง่ายๆลูน่าชาวคริปโตเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ตัวลูน่าเนี่ยสมมุติคุณไป all in ตรงเนี้ยคุณบอกคุณ DCA ซับ D เนี่ยคุณไป all in ตรงนี้เป็นไงคุณเจอภาพแบบนี้เจ็บไหม เนี่ย เจ็บไหมฮะ นี่ลบ 99% นะครับ 99.99% นะนี่ DCA ให้ด้วยเห็นไหม นี่คำนวณ DCA ให้เรียบร้อยเลยDCA นะ วันละ100 US ไม่ต้องวันหนึ่งเอาเดือนก็ได้นะของลูน่า เดือนละ100 US เนี่ยดอดาว 99% เนี่ย เห็นไหม ขาดทุนเนี่ยทบต้นปีละ 9% นะมันเขียนมาให้ด้วยนะขาดทุนทบต้นปีละ 9% เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกทรัพย์ด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นทรัพย์อะไรก็ได้ มันต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับเขาเลยบอกว่า timing risk เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นความเสี่ยงเรื่องของจังหวะราคาเนี่ย DCA เนี่ยมันแก้ปัญหาให้ได้นะครับเพราะว่า DCA เนี่ยมันมีการซื้อตั้งแต่ช่วงถูกช่วงแพงช่วงพักตัวผันผวนมากผันผวนน้อยมันเลยทำให้เราเนี่ยเกาะในช่วงของค่าเฉลี่ยของตลาดเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ Drawdown จะต่ำกว่ามากนะครับเพราะว่าช่วงไหนที่ตลาดมีการปรับตัวสูงๆเนี่ย DCA เนี่ย มันจะมีการทยอยนะครับทยอยเข้าคือไม่ได้ซื้อแบบรับมีดนะครับมันก็เลยลดลงไง Buy and hold เนี่ย drawdown -50 แต่ว่า ตัว DCA เนี่ย drawdown เหลือเพียง 22% นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการลดต้นทุนแล้วก็ลดในเรื่องของค่าความผันผวนด้วยนะครับ เขาก็เขียนมาให้เห็นไหมอันนี้ก็คือมีลักษณะการเติบโตช้าแต่ว่ามั่นคงนะครับ มุมมองเชิงกลยุทธ์นะครับ เหมาะกับสินทรัพย์ที่มีการเติบโตในระยะยาวเป็นขาขึ้นนะครับ เช่น S&P 500 ที่สะท้อนเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตในระยะยาวนะครับ DCA มันถึงทำงานได้ดีนะฮะ แต่ว่าถ้าใช้ในสินทรัพย์ที่sideway แล้วก็downtrend อย่างเดียวเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับ บางทีเนี่ย DCA ก็ให้ผลลัพธ์ที่แย่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราไป DCA ในสินทรัพย์ที่เป็นขาลงเนี่ย โดยที่มันไม่ขึ้นนะ หมายถึงว่าลงอย่างเดียวแล้วไม่มีโอกาสที่จะขึ้น หรือว่าไม่มีแนวโน้มที่จะขึ้นเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานมันแย่อย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ DCA ใน VOO นะฮะระยะ 15 ปีสร้างผลตอบแทน 180%นะครับ เปลี่ยนเงินจาก 18,100 US เป็น 56,600 US นะครับ แม้ผลตอบแทนต่อปีจะต่ำกว่าการซื้อแล้วถือ แต่ความผันผวนและดอดาวจะทำได้ดีกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการลดความเครียดจากจังหวะตลาด และเน้นความสม่ำเสมอของการลงทุนมากกว่าเก็งกำไร โอเคไหมครับพอดีว่าตัว AI Ad เนี่ยมีการ train ไว้นะครับเห็นไหมมันพยายาม optimize ให้หมดเลยนะครับว่าทำยังไงดี Smart DCA หรือว่าทำเป็น Dynamic DCA เนี่ยมันจะช่วยหมด โอเคไหมอันนี้ก็คุณก็จะเห็นแล้วว่า โอเค ถ้าเป็น Backtest ของตัว VOO เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ